รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ แต่สุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในการที่นายวอลเตอร์เชลอดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อความในพระราชสารมีดังนี้ พระท่านประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลิน ข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวว่านาย วอลเตอร์เชล อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรม ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจมาอย่างท่านและครอบครัวของอดีตประธานาธิบดีรวมทั้งประชาชนชาวเยอรมนีในการสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้ครั้งนี้พระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปร องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบรางวัลพระราชทานสุรัสวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทองครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข็มที่ระลึกและโล่เกียรติคุณแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นที่สุดในสาขาต่างๆในแต่ละปีเพื่อเป็นเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานด้านวงการภาพยนตร์ไทยให้เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศมากยิ่งขึ้นณ ทำเนียบองคมนตรีเขตพระนครกรุงเทพมหานคร สำหรับรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย โดยหอการค้ากรุงเทพเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลในวงการผลิตภาพยนตร์ไทย ปัจจุบันสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการประกาศผลรางวัล ประสบกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดตลอดจนประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันพร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดี อาทินายโอภาสอนันตสมบูรณ์ผู้พิพากษาศาลฎีกาประธานคณะกรรมการอำนวยการอบรมหลักสูตรผู้พิพากษาผู้บริหารในศาลชั้นต้นรุ่นที่ สิบห้า พร้อมคณะสถาบันพัฒนาข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรม คณะลูกเสือชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.คณะกรรมการกิจกรรมยุวกาชาดสมาชิกยุวกาชาดและอาสายุวกาชาดโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม ชมรมบานไม่รู้โรยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม คณะเจ้าหน้าที่และอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี นายชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยพร้อมคณะ นางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามและดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะเหล่ากาชาดจังหวัดคณะองค์การบริหารส่วนตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส คณะผู้บริหารบริษัท โมรินดาเวิร์ดไวด์ประเทศไทยจำกัด พลตรีณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์คณะพระสงฆ์สามเณรวัดธรรมมงคลเขตบางกะปิ คณะกรมสารบรรณทหารกองบัญชาการกองทัพไทยคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดหนองจิกบุญมีประชานุกูลจังหวัดสระบุรี นาวาอากาศเอกพินิจคงมีพร้อมคณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบแปด ชมรมผู้สูงอายุอำเภอจอมทองจังหวัดสุรินทร์คณะองค์การบริหารส่วนตำบลทับตีเหล็กอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี กองพันทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์ค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรี สมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หนสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลาคณะครูนักเรียนโรงเรียนบางน้ำเปรี้ยวกงลิอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา คณะผู้รับการอบรมหลักสูตรผู้ช่วยผู้ตรวจราชการมือใหม่สำนักนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ณ วัดรัชดาธิสถานราชวรวิหารเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงโดยการเข้าร่วมเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาซึ่งเป็นมงคลชีวิตแก่ตนเองครอบครัวและสังคม หน่วยงานในจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ณพระอุโบสถวัดเกตการามพระอารามหลวงตำบลโรงหีบอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชธรรมสุธีเจ้าคณะสงฆ์ธรรมยุตและพระสมุทรธรรมคณีเจ้าคณะสงฆ์นิกายจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามจัดขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลขอให้ทั้งสองพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและพสกนิกรเป็นอเนกอนันต์ โดยมีคณะสงฆ์จากวัดต่างๆในจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก วันนี้ณวัดมงคลมิ่งเมืองตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนายภัทรพลรัตนพิเชษชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระมงคลวรนายกเจ้าอาวาสวัดมงคลมิ่งเมืองเจ้าคณะจังหวัดสตูลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดสตูลจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทั้งยังส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันโดยมีผู้เข้าร่วมพิธีกว่า แปดร้อย คน วันนี้ณโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทานแก่นักเรียนพิการตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัดซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดสุรินทร์จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีหัวหน้าหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยประจำจังหวัดสุรินทร์ ตลอดจนชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมในกิจกรรม สำหรับโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสำหรับให้การศึกษานักเรียนที่พิการด้านหูหนวก หูตึง ในเขตพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่อายุ สี่ ปีในระดับชั้นประถมวัยจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนพัทลุงพิทยาคม อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง นายวันชัยคงเกษมผู้ราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดพัทลุงจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีกิจกรรมต่างๆได้แก่ การจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การมอบทุนการศึกษาแก่เด็กพิการที่อยู่ในครอบครัวขาดแคลนจำนวน ยี่สิบสอง ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท และการมอบของขวัญแก่เด็กที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ วันนี้ณโรงพยาบาลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย ไปเป็นประธานในพิธีโครงการขยายงาน หน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรม สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยครบ หกสิบ ปี สำหรับโครงการหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยนี้ เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจริญพระชนมายุ สี่สิบ พรรษา และมีการปรับปรุงพัฒนางานมาเป็นลำดับ โดยในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า ได้ออกปฏิบัติงานในโรงพยาบาลอำเภอที่ไม่มีจักษุแพทย์และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญแก่ประชาชนที่ด้อยโอกาส ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พัฒนางานเป็นรูปแบบการนำรถผ่าตัดเคลื่อนที่ออกปฏิบัติงานและปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ห่างไกลปีละ หก ครั้ง ปัจจุบันโครงการได้ให้การรักษาผ่าตัดแก่ผู้ป่วยโรคตา อาทิ ต้อเนื้อ ต้อหิน และโรคของเปลือกตา ในผู้ป่วยทุกรายที่จำเป็นต้องรักษา โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายไปแล้วกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และดำเนินการผ่าตัดไปแล้วกว่า ห้าหมื่น คนทั่วประเทศ สำหรับจังหวัดราชบุรี หน่วยแพทย์จักษุได้เคยออกไปให้บริการแล้ว สอง ครั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ณพื้นที่บริเวณสวนสาธารณะวัดใหม่ศรีร่มเย็น ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย นายบุญส่งเตชะมณีสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกป่ารักษาธรรม ซึ่งทางวัดโดยพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน เจ้าอาวาส ในฐานะประธานโครงการปลูกป่ารักษาธรรม ร่วมกับศิษยานุศิษย์จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ส่วนราชการในพื้นที่ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ร่วมปลูกพันไม้ต่างๆ รวมจำนวนกว่า ห้าหมื่น ต้น โอกาสนี้ดังได้มีการมอบต้นสักมงคล สายพันธุ์เสาชิงช้า ให้กับหน่วยงานต่างๆ นำไปปลูกเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ เป็นการฟื้นฟูสภาพป่าและธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วน มีความรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ อันจะนำไปสู่การร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน วันนี้ณบ้านเลขที่ สี่สี่สี่ทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลตามวน ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นายอรรถพร สิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีมอบบ้าน แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจน ซึ่งชมรมแม่บ้านดีเด่นแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์จัดสร้างขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากนางรัตนา และนายวิสิทธิ์จิตสำราญ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมอบให้กับนางสาวสุภาพร เสาสิริ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอาศัยอยู่กับยาย เนื่องจากบิดาและมารดาเสียชีวิต โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในจังหวัดยังได้ร่วมมอบสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย เช้าวันนี้ณพื้นที่บริเวณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า บ้านแม่สุยะ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุวพงศ์ กิติพัฒน์พิบูล รองผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้ ตามโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจัดขึ้น เพื่อรณรงค์ส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้น ประเภทไม้ท้องถิ่น ไม้ผล และไม้ใช้สอย เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า และลดภาวะโลกร้อน เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้รองผู้ราชการจังหวัดได้มอบกล้าไม้แก่ผู้แทนอาจารย์และนักเรียนจากนั้นได้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน และนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า ด้วย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์อย่างอเนกอนันต์
เนื่องในปีมหามงคลที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาในปีนี้ พระองค์ท่านได้ทรงงานควบเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดทรงสร้างสิ่งต่างๆมากมายให้กับประชาชนนะโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพรวมถึงการรักษาวัฒนธรรม อันดีงามและของความเป็นไทยไว้ให้กับประเทศชาตินี้ เนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบข้าพเจ้าขอถวายพระพรชัยมงคลขอทรงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
ขัดเกลาจิตใจของเรา จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีหน้าที่ใดๆ ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความเสียสละ ก็สามารถที่จะสร้างชีวิตที่มีความสุข ที่มีประโยชน์ได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ